My name is พันรดีนะคะพันรดีก็คือชื่อจริงของครูให้นักเรียนใส่ชื่อของเรียนนะคะ I'm ชื่อเล่นนะคะ I'm from Bangkok.
ธุรกิจแบบนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าอย่านอนตื่นสายไอทำกินนะครับ ขายได้ไหมอยู่บนที่นอนเห็นไหมครับ อยู่บนที่นอนก็ยังขายได้นะครับ ธุรกิจปล่อยวางได้นะครับ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าไปพัฒนานั่งอยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
สวัสดีครับ รายการ End of the Land ปลายแห่งแผ่นดินวันนี้จะพาทุกท่านไป ชมกิจกรรมการจัดการเรียนรู้อาชีพนะครับในชุมชน เริ่มแรกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อการสื่อสารที่ชุมชน ศาลเจ้าแดง ซึ่งมี ผู้เรียนให้ความสนใจนะครับ มาก มีทั้ง ผู้ใหญ่และเด็กนะครับในชุมชน มา เรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารหลักสูตร ภาษาอังกฤษเพื่อการให้บริการนะครับ ในชุมชน ศาลเจ้าแดง ซึ่ง สถานที่ตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนนะครับ
Myself. Let me introduce myself. Let me introduce myself. ก็คือ My name is พันรดีนะคะพันรดีก็คือชื่อจริงของครูให้นักเรียนใส่ชื่อจริงของนักเรียนนะคะ I'm อิ๋วชื่อเล่นนะคะ I'm from Bangkok. I like apple. อ่ะด้วยชื่อตัวเองนะคะ
หลังจากนั้นเราก็ ไปอีกชุมชนหนึ่งนะครับ ไปดูการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อาชีพ วิชาการนวดสปาหน้าทองนะครับ ที่ชุมชนร่วมใจพัฒนา ซึ่ง กิจกรรมของวันนี้มีผู้เรียน มาให้ความสนใจ ในหลักสูตรนี้มากนะครับ ซึ่ง เป็นหลักสูตร การทำสปา หน้าทองนะครับ โดยการนวดหน้า นะครับ แล้วก็ลงแผ่นทองในหน้า ทำให้ หน้าตาสดใส ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับ จัดกิจกรรมที่ชุมชนร่วมใจพัฒนานะครับ ซึ่งมีวิทยากร ให้ความรู้ ให้กับประชาชนในชุมชนไปสร้างอาชีพ ได้นะครับให้กับ ตนเอง และครอบครัว เราไปดูบรรยากาศการจัดกิจกรรมกันครับ
หน้าพี่ก็สวยด้วยดูดิขาวผ่องเลยเป็นลำไย หรือว่ามันหมักนานไปเนาะ
เรามาอีกที่หนึ่งนะครับมาอีกชุมชนหนึ่งเป็นชุมชน
ของไหนมีกิจการไหนเพิ่มเติมไหม
เจริญกรุง 89 นะครับ
มีกาแฟสดนะครับ
วันนี้มาดูกิจกรรมการจัดการเรียนรู้
เหตุที่ผมถามอันนี้เป็นกาแฟโสม
อาชีพ
นะครับราคาเท่าไหร่
อีกอาชีพหนึ่งนะครับก็คือ
900
การหลักสูตรการเรียน
แก้วละ15 บาท
รู้การค้าขายออนไลน์นะครับ
เหตุที่ผมถามนะครับเพราะว่าก่อนเข้าคอร์สวันนี้นะครับก็คือ
และการสร้าง บรรจุภัณฑ์ ที่ชุมชนเจริญกรุง 89 ซึ่ง
ถ้าจะบอกว่าเราจะสมัครยังไงอะไรยังไงนะครับมันต้องใช้เวีลาเพราะว่าเนื่องจากเป็นปัญหาก็คือ
ม ผู้สนใจมาให้ มาเรียนเยอะเลยนะครับ
มือถือหรืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของแต่ละคนแต่ละบ้านมันไม่เหมือนกัน
เป็นกิจกรรมหนึ่งที่
นะครับพอมันไม่เหมือนกันแล้ว
สามารถ นำความรู้ไปต่อยอดนะครับ
ปุ่มในการกดต่างๆนั้นมันก็จะไม่เหมือนกันอีก
ให้กับตนเอง ในการ
แต่ถามว่าเราไปเรียนรู้ได้จากไหนนะครับมันก็สามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับแต่ทีนี้
เรียนรู้ช่องทาง ในการขายสินค้าของตัวเองนะครับ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ
พวกเราเคยได้ยินคำเหล่านี้หรือเปล่าครับว่า
เดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันครับ
อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเคยได้ยินไหมครับ เคยนะครับคำเหล่านี้ใช้ได้ดีนะครับตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่อากงสอนมาเลยนะครับจน ปัจจุบันนี้พวกเราก็กลายเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับก็ไปสอนลูกสอนหลาน แต่ถ้าท่านเอาคำเหล่านี้ไปสอนลูกสอนหลานนะครับปัจจุบันนี้ผมบอกให้เลยนะครับว่าจะโดนลูกหลานถีบกลับมาแน่นอน เพราะว่า อาชีพณปัจจุบันนี้นะครับมันใช้คำเหล่านี้ไม่ได้แล้ว ถ้าท่านยิ่งนอนตื่นสายท่านยิ่งอายทำกินยิ่งมีเงินน้อยยิ่งคอยวาสนาคือรวย อ้าวเราจะรวยได้ยังไงนะครับเอ้ยบอกให้นอนต่อนะครับให้นอนต่อให้คอยวาสนานะครับแล้วก็จะรวย นะครับ มีร้านขายสินค้านะครับจะต้องมีสินค้าด้วย
ที่ไหนรถคันขาว ทางตกเป็นนี่ได้เลย
ต้องมีหน้าร้านใช่ไหมครับ
ลูกค้าให้
ขายของไม่มีหน้าร้านเอาเก็บซ่อนไว้ในบ้านถามว่ามีใครมาซื้อไหม
รับ คนต้องใช้แท็กซี่ขาวใช้รถคันขาวกันหมด
นอกจากข้างบ้านที่รู้กันนะครับที่เหลือไม่มี
มันสะดวกกว่า
ปัจจุบันนี้ อยู่บนที่นอนยังขายได้เลย นะครับ
เข้าใจ
ไม่มีสินค้า
แท็กซี่ต้องออกมาเดิน
ทำเงินได้อีก
ต่างไม่รู้จัก
นะครับ
เห็นไหม
ทำยังไงนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของระบบ Affiliate ก็คือ ของคุณพี่มีกาแฟโสมใช่ไหมครับ
แท็กซี่เลยออกมาด่าแล้วใครจะมา
ครับผมเดี๋ยวผมไปขายกาแฟโสมบ้าง
ป้ายขาว
แต่คุณพี่ขายเท่าไหร่ครับแก้วละ15 บาทผมจะไปขาย20 บาท แต่ถ้ามีคนสั่งผมผมจะมาสั่งคุณพี่15 บาท ผมได้5 บาทฟรีๆผมไม่เหนื่อยเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นธุรกิจสมัยใหม่นะครับอันนี้คือเป็นเหมือนนายหน้า รสชาติอาหารต้องดี ลองไปซื้อข้าวผัดดูครับมีใครทำข้าวผัดขายไหมเอ่ย
ฟู้ดแพนด้าเลิกไป20,000
รสชาติอาหารต้องดีนะครับคนถึงจะเข้าไปกิน
ฟู้ดแพนด้า
ปัจจุบันนี้ต่อให้เป็นชาววังมาขายเลยนะครับก็ คงไม่ได้เพราะว่า หน้าตาดีไว้ก่อนนะครับถ่ายรูปก็สวย
รสชาติไม่เอา
ครับรสชาติผมไม่รู้แต่หน้าตาสวยไว้ก่อนเอาไปโม้บอกเขาบ้านได้ว่าฉันเคยมากินร้านนี้กาแฟแก้วละ100นะครับกาแฟโสม15 บาทเขาอาจจะไม่มองแล้ว สมัยนี้แก้วละ100นะครับคนไทยบอกไม่มีเงินนะครับโควิดแต่ปัจจุบันนี้ ขอให้ถ่ายรูปให้โชว์ตัวเองได้นะครับเขาเอา
ก็ติด
วัตถุดิบห้ามขาด นะครับจะขายของขายอาหารวัตถุดิบอย่าให้ขาดนะครับลูกค้ามาสั่งอะไรแล้วก็มีขาย ปัจจุบันนี้ สั่งมาเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำพรุ่งนี้ค่อยไปหาซื้อของใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เริ่มมีการสั่งล่วงหน้าแล้วนะครับวันนี้เรามาอบรมกันเดี๋ยวเรามากินข้าวอะไรกันดี เราอาจจะโทรสั่งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวทำได้กินนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีระบบอย่างนี้แล้ว ธุรกิจต้องจับต้องได้นะครับทำงานต้องแลกเงิน ไหมครับเฟซบุ๊ก รู้จักนะครับTikTok รู้จักไหมครับ แสดงว่าที่นี่วัยรุ่นกันนะครับบางคนรู้จักเฟซบุ๊กYouTube อันนี้คิดว่าน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ Instagram นะครับ Instagram ไม่รู้จักไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยจะโด่งดังฮิตเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็ใช้เหมือนกัน ฝากร้านออนไลน์นะครับอันนี้ที่ผมบอกว่าไม่มีของขายก็ขายได้นะครับ เช่น Shopee Lazada นะครับใครมีอาหารมีซูชิมีกาแฟโสมพวกนี้ก็ไปเปิดร้านอยู่ในนี้ได้นะครับ มี JD มีเต๋าเป่านะครับอาลีบาบาคำว่าเต๋าเป่าอาลีบาบานี่คือเราทำตลาดกับจีน ใครอยากจะซื้อของจีนเข้ามาในประเทศไทยนะครับก็จำสองชื่อนี้ไว้ ไม่ต้องไปรอในหน้าไปซื้อของแล้วนะครับเราแค่ไปติดต่อเขาเลยเดี๋ยวเขาส่งเครื่องบินมาให้นะครับหรือเราจะขายเขาก็ได้ ต่อไปนะครับสร้างจุดเด่นเสริมจุดขาย ถ้าผมจะขายเครื่องสำอางหน้าเด้ง ขายเครื่องสำอาง
ไปมาหาไก่กินนะแน่
เอางี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ไงครับ เนี่ยอยากให้เห็นนะครับอันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ขายเครื่องสำอาง คิดว่าไงเอ่ย
ไม่มีคนซื้อ
อันนี้คือถูกจ้างมาเพื่อเป็น brand ambassador จริงๆนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลยถูกจ้างมาเพื่อให้มาถ่ายรูปเป็นแบรนด์เครื่องสำอางจริง เพราะมีใครเห็นแล้วทุกคนขำหมดเลย พอขำแล้วยังไงครับขำแล้วมันเขาเรียกว่าเกิดไวรัลนะครับทำให้ เกิดการอยากจะแชร์บอกต่อเฮ้ยเนี่ยดูดิ โฆษณาที่นี่ตลกนะเห็นไหมครับ มันต่างกันสมัยก่อนต้องเอาดารามาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วเอาเป็นเน็ตไอดอลคนที่เป็นเน็ตไอดอลสายเดินป่านะครับ ชีวิตประมาณเข้าแต่ป่าเดียว แต่มาถูกถ่ายภาพนะครับของ เจ้านี้นะครับเขาก็ เอามาผมชอบมากเลยเขาบอกโอ้เป็นไอเดียดีมากเลย
ปกติเรา
ทำให้คนแชร์ต่อนะครับ
คนยากคนจนเข้า
จากเท้าธรรมดา
ทีหนึ่งหลายแสนเป็นล้าน
นะครับสมมุติว่าเราขายครีมบำรุงมือครีมบำรุงเท้า
โฆษณาลูกเดียว ได้หลายเจ็ด
จากเท้าธรรมดานะครับถ้าเราเอากระดาษสีแผ่นละ5 บาทนะครับ เอามาวางแล้วก็ตัดสีกันได้อย่างสวยงามเท้าธรรมดามันก็จะดูขาวขึ้นทันที เห็นไหมครับแล้วก็เติมข้อความ มีการเติมข้อความใส่สินค้าให้เห็น นะครับอันนี้เป็นอะไรโลชั่นนะครับกลิ่นเท้า นะครับดูแล้วถ้าดูสวยงามนะครับจากภาพนี้เห็นไหมครับเขาค่อยๆแยกออกมานะครับเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เป็นโลชั่นนะครับกลิ่นเท้านะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรก็ตามเขาก็ใส่ไว้ในนี้ นะครับมีส่วนผสมสารสกัดจากอะไรใบชะพูนะครับแล้วก็เปลือกมังคุด นะครับมีขายที่ไหน ขายใน Shopee นะครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าพอเราเขาเรียกว่ามีการเคลื่อนไหวนะครับทำวิดีโอทุกวันเดี๋ยวคนก็พอคนไหนมีคนที่สนใจเก้าอี้ตัวนี้เขาจะเริ่มมาแชร์บอกต่อเนี่ยและคำพูดเราจะเริ่มดีขึ้นพอคำพูดเริ่มดีขึ้นเนี่ย สวัสดีนะครับมีใครเข้ามาใหม่ครับอ๋อคุณพี่ชื่ออะไรนะครับอ๋อคุณพี่สวัสดีครับคุณพี่ได้ยินไหมไม่ได้ยินได้ยินชื่อกดหนึ่งอ่ะเขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์กับคนซื้อ อยู่ในสายของสายงานของการไลฟ์สด ผมจะแยก2ประเด็นนะครับระหว่างไลฟ์สดขายของกับ ทำเป็นวิดีโอนะครับ เมื่อกี้เป็นไลฟ์สดอันนี้มาเป็นเรื่องของวิดีโอ ผมยกตัวอย่างของคนนี้นะครับ คนนี้ทำเป็นช่องสอนทำอาหาร นะครับ เก่งหรือเปล่าไม่มั่นใจ
เคย ได้ยินคำเหล่านี้ไหม อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับซึ่งยุคสมัยนี้เปลี่ยนไปแล้วคำเหล่านี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับในยุคสมัยใหม่นะครับสมัยนี้ ไม่มีคำว่าช้าเกินไปนะครับคู่แข่งมากเรากังวลไหมครับเราก็ไม่กังวล ไม่มีความชำนาญเราก็ ไม่มีผลต่อเราเพราะ เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับปัจจุบันมีช่องทางเรียนรู้ ทั้งหมดนะครับผ่าน Google แล้วก็ YouTube วิธี การสร้างรายได้ นะครับเราอาจจะใช้มือถือเพียงเครื่องเดียว ก็คือสมัคร Facebook สมัคร YouTube และก็สร้างเพจ การยิงแอดโฆษณา การตอบลูกค้าการสมัครใช้งานร้านค้า Shopee Lazada ซึ่งแค่นี้เราก็เรียนรู้ช่องทางทั้งหมดนี้เราก็สามารถ เป็นการค้าขายออนไลน์ได้แล้ว